โพสต์เดือดคู่รักคนดังเสียค่าห้องคืนละ ห้าพัน แต่ถูกโรงแรมไล่เช็คเอาท์ แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ต่างประเทศแต่ต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดสำหรับคู่รักอย่างหนูนาหนึ่งธิดาและจูเนียร์กรวิทย์ซึ่งล่าสุดก็มีเรื่องให้ทั้งคู่เดือดกันสุดๆ จนต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story หลังเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ถูกไล่เช็คเอาท์ออก ซึ่งหนูนาได้โพสต์ข้อความระบุ นอนโรงแรมราคา ห้าพัน บาทมาสี่คืน วันนี้มาเช็คเอาท์ น้ำไม่ไหลโทรไปถาม บอกน้ำมีปัญหาทางระบบ จึงบอกเราขอเช็คเอาท์ late ได้ไหม เพราะอาบน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้ นางบอกไม่ได้เดี๋ยวมีลูกค้ามาพักต่อ เราก็แบบแล้วเราล่ะจะทำยังไง ซึ่งนางบอกเป็นปัญหาของน้ำประปาไม่ใช่ปัญหาของนาง เราก็แบบหาอะไรนะ จะออกไปทั้งแบบนี้เลยหรอ เราก็เลยถาม งั้นคุณบอกลูกค้าที่จะมาพักสิว่ามีปัญหา แล้วให้เขาเช็คอินช้าหน่อย เพื่อให้เราจัดการตัวเองสักนิด ตอนน้ำมาช่วงบ่ายจะได้ออกไป นางบอกไม่ได้ยังไงก็ต้องออกให้ตรงเวลา แล้วลูกค้ามาพักต่อน้ำไม่ไหลทำยังไง จะไปเขียน bad review นะ ทำแบบนี้กับเราได้ยังไง นางเพิ่งระลึกได้จะเอาน้ำขวดมาให้ใช้ก่อน เราแบบพอค่ะไม่เอาแล้ว เสียใจไปแล้วกับช่วงต้น ไม่ได้เสียใจที่ไม่มีน้ำ แต่คุณควรมีวิธีจัดการที่ดีกว่านี้ ดูแลเราดีกว่านี้ ไม่ใช่จะไล่เราออกท่าเดียว